หายจากวงการมาเป็นพ่อค้า อดีตดารายืนขายน้ำเต้าหู้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวเน็ตจำนวนมากให้ความสนใจสำหรับเรื่องราวของอดีตดาราดังอย่างคุณเอ วีระชัย เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับดารานักแสดงรุ่นใหญ่เอ วีระชัย พอทางด้านเจ้าตัวเองก็มีผลงานในวงการบันเทิงมาแล้วนะไม่ถ้วนเลยทีเดียว แถมฝีมือการแสดงก็ยังไม่เป็นสองรองใครอีกด้วย เพราะเจ้าตัวนั้นได้ฝึกฝนเก็บประสบการณ์มาจากโรงเรียนสอนการแสดงชื่อดัง ซึ่งต้องบอกเลยว่าขนาดเจ้าตัวนั้นยังไม่คิดและไม่ฝันมาก่อนว่าจะได้มาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง เพราะตอนนั้นมีความฝันอีกอย่างหนึ่ง แต่ไม่สามารถทำได้ จึงทำให้เขาตัดสินใจเรียนการแสดง เพื่อที่จะใกล้เคียงกับสิ่งที่ตัวเองนั้นอยากทำมากที่สุด และนอกจากผลงานการแสดงนั้น เจ้าตัวยังได้มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองอีกด้วย เรียกได้ว่าเขาคนนี้โลดแล่นอยู่ในวงการมานานพอสมควร แต่พักหลังมานี้ได้หายจากหน้าจองานแสดง งานเริ่มน้อยลง ทำให้เจ้าตัวผันตัวเองไปเป็นพ่อค้าขายไข่กระทะที่จังหวัดระยอง โดยเจ้าตัวนั้นได้เริ่มต้นจากการขายริมทางถึงตั้งชื่อร้านว่าไข่กระทะริมทาง เพื่อหาเลี้ยงภรรยาและบุตรสาวสุดที่รัก ซึ่งก็ได้มีดารานักแสดงเพื่อนในวงการหลายคนแวะไปอุดหนุน อย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันเจ้าตัวก็ได้เปิดร้านเป็นของตัวเองและมีเมนูอาหารให้เลือกมากมายเลยทีเดียว แถมราคายังเข้าถึงได้ง่ายอีกด้วย และนอกจากไข่กระทะแล้วยังมีน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องเหมาะกับมื้อเช้าของใครหลายคน และเป็นมื้อง่ายๆที่สามารถกินได้กันทุกคน ต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้ไม่เคยย่อท้อ และจะขอทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวที่เขารักได้อยู่กันอย่างสุขสบาย ถึงแม้ว่าตนจะค่อนข้างมีความสุขกับการทำอาหาร แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งงานในวงการแต่อย่างใด ยังคงมีผลงานให้เราได้ชมกันอยู่บ้าง แต่เนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้อาจจะไม่ค่อยมีผลงานมากนัก จุดเริ่มต้นในชีวิตการแสดงของผู้ชายคนนี้เกิดขึ้นที่โรงเรียนสอนการแสดงของสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่ง เขาใช้ระยะเวลานานหลายปีในการเรียนรู้และใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นด้วยความตั้งใจ โดยปัจจุบันเจ้าตัวได้เปิดร้านขายอาหารเช้าไข่กระทะและน้ำเต้าหู้กับภรรยาที่จังหวัดระยอง และเจ้าตัวไม่เคยเกี่ยงงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นอีกว่า ตั้งแต่สถานการณ์รอบ3มานี้ทำให้มีผลกระทบกันทุกฝ่าย ทั้งการงานในกองถ่าย ละคร ภาพยนตร์อื่นๆอีกมาก สุดท้ายผมก็ว่างงาน ช่วงนี้ผมอยู่ระยองยาวเลยนะครับ มาอุดหนุนได้ที่ร้านไข่กระทะริมทางนะครับ จนกว่าจะได้ทำงานและสถานการณ์ดีขึ้น ฝากร้านเล็กๆในอ้อมใจด้วยนะคะ มีครบทุกอย่างจบในที่เดียว ทุกเช้าฝากท้องได้ที่ร้านนะคะ มีทั้งชุดอาหารเช้าและอาหารไข่กระทะ อาหารจานเดียว สนใจสั่งผ่านแกร็บฟู้ดหรือมาทานที่ร้านได้นะคะ มีเมนูให้เลือกกว่า 60 เมนู โดยหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีบรรดาเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิง เพื่อนร่วมอาชีพเข้ามาให้กำลังใจ พร้อมทั้งพากันมาอุดหนุนให้กำลังใจเอ วีระชัยกันมากมาย เรียกว่านอกจากจะเป็นนักแสดงมากฝีมือแล้ว เอ วีระชัยนั้นยังทำหน้าที่คุณพ่อและหัวหน้าครอบครัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ แม้ว่างานละครงานแสดงต่างๆ ที่เคยยึดเป็นงานหลักจะลดน้อยลงไป เจ้าตัวก็ไม่ท้อ ผันตัวเป็นพ่อค้าขายของเลี้ยงครอบครัว ทั้งขายน้ำเต้าหู้ เปิดร้านขายไข่กระทะ นับว่าเป็นนักแสดงที่ขยันทำมาหากินมาก โดยที่เจ้าตัวนั้นไม่สนใจว่าใครจะมองยังไง